การแข่งขันเรือแคนูคายัคสปรินท์รอบคัดเลือกโอลิมปิกโตเกียวเกมส์ 2020 โซนเอเชียและโอเชียเนีย แข่งขันในระบบบับเบิ้ล ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวี อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ จังหวัดระยอง มีการชิงชัยกันทั้งสิ้นนะครับ 4 รายการ มีนักกีฬาไทยของเราสามารถผ่านเข้าชิงได้ถึง 2 รายการนะครับผม และในแต่ละรายการนะครับจะนำแชมป์เพียง 1 คนเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกรอบสุดท้ายนะครับ รายการเรือแคนู 1 คนหญิงระยะ 200 เมตร อ้อย อรสา เที่ยงกระโทก ฝีพายวัย 23 แชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เมื่อปี 2018 สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาเรือแคนูไทยคนแรกที่ได้ไปโอลิมปิกเกมส์รอบสุดท้าย หลังคว้าแชมป์ด้วยการพายเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก โดยทำเวลาได้ 47.235 วินาที เอาชนะนักกีฬาจากกุลบาคอร์ ฟาซิเอวา ที่พายเข้าที่ 2 ด้วยเวลา 47.993 วินาที ขณะที่ในรายการเรือแคนู 1 คนชายระยะ 1,000 เมตร เจ้าแบงค์ พิชญ์พิบูล มหาวัฒนางกูร เจ้าของเหรียญทองซีเกมส์ 2019 ที่ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศตามคาด พลาดตั๋วในรายการนี้ไปอย่างน่าเสียดาย หลังเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 7 ด้วยเวลา 4.12.713 นาที โดยแชมป์ในรายการนี้และตั๋วโอลิมปิกเป็นของเฉินเพ่ยเฟยจากจีน ทำเวลาได้ 3.57.253 นาที สำหรับตั๋วโอลิมปิกโตเกียวเกมส์ของอรสา เที่ยงกระโทก ทำให้เจ้าตัวและทีมเรือแคนูไทยได้สิทธิ์ร่วมทำการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์สมัยแรก และทำให้นักกีฬาไทยคว้าโควต้าลุยโอลิมปิกเกมส์ 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว 22 คนด้วยกันนะครับ ก็ผมก็ขอแสดงความยินดีกับอรสาด้วยนะครับผม แล้วก็จะขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ให้ประสบความสำเร็จนะครับในโอลิมปิกนะครับผม ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ